คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียวค่ะเพื่อนๆวิ่งรูดตัวเดียวนะคะ เน้นๆไปเลยเนาะก่อนอื่นนะคะ ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะ เพื่อนๆคะงวดวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนาะหลุดนะคะเพื่อนๆผลรางวัลนะคะ เจ็ดสองหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ เนาะเจ็ดสองหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดหลุดนะคะไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ ต้องต้องขอโทษขออภัยสำหรับท่านไหนที่รอสูตรเม็ดเดียวแล้วซื้อตามนะคะหลุดนะคะมาดูของวันที่ยี่สิบแปดนะคะ สูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดนะคะเพื่อนๆ เลขแปดนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะแปด แปดนะคะแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดเนาะต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆห้าชุดนะคะตัวแรกก็คือแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปดนะคะ แปดห้าห้าแปดแล้วก็แปดแปดนะคะ เนาะท่านไหนชอบตัวที่ต้อมเน้นก็ซื้อตามได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ท่านไหนที่รอเลขชุดสามตัวและสี่ตัวหวยลาวนะคะเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวต้อมลงคลิปให้เนาะจะได้เด้งขึ้นหน้าจอโทรศัพท์เพื่อนๆแล้วดูได้เลยนะคะยังไงเพื่อนๆจดไว้เนาะชอบเลขไหนก็นำไปเลือกซื้อได้เลยนะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ต้อมพารวยขอจบคลิปนะคะไว้ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย